สวัสดีกันยามเช้าๆครับ คือเก่าแล้วครับ ตื่นขึ้นมาล้างหน้าล้างตาแปรงฟัน <laughs> เข้าสวนไผ่ สวนไผ่กิมซุง ไผ่ตรงลืมแล้งนะครับเนาะ หาตัดหน่อไม้ครับ เหมือนเดิม หน่อใหญ่ๆอวบๆโอ้ ครับ งาม อืม ใหญ่ครับ โอ้ย แต่ไผ่บ่ได้ตัดแหนง <laughs> เลยสิหกเนี่ย บ่ได้มีเวลาตัดแหนงปานใด โอ้ เสียงอวบเนาะ เสียงความอวบความกรอบของหน่อไม้ครับตัดนี่ ชั่วชั่วชั่วเลยครับ งาม ไปเฮ็ดหยังกินกระแสบนะมันยำง่ายมันบ่เหนียวมันบ่เสียดเนาะอวบอวบหลาย ไปนะครับเนาะไปเรื่อยๆเวลาครับ ไผ่กิมซุงไผ่ตรงลืมแล้งเรา โอ้บ่ได้มาตัดมือตัดบามือเว้นมือซื่อๆกะ เหงาเนาะก็มีเนาะ เออนอนนี่เพิ่นตายหนึ่งครับ <laughs> อาหารไม่เพียงพอ อาหารบ่เพียงพอก็สิตายหนึ่งก็เอิ้นว่า ตายยืนทั้งนอนะครับตายหนึ่ง เออ หน่องามๆทั้งนั้นเลย ไปเรื่อยๆครับ ตัดหน่อไม้ นี่ โอ้หนอนี่หนอหนึ่งเดี๋ยวตัด นี่ครับหนอ อวบๆเลย อืม นี่ครับ เอา นะครับ เดี๋ยวจะฝากไว้ทำนี้ก่อน ครับอวบๆครับเอาเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันไหมครับสวัสดีครับ